รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โอมสิโนราชาเทวะชยตุภวังสัพพศัตรูวินาศสันติ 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 เจ้าตากสองร้อยห้าสิบปี เส้นทางสู่สายอิสรภาพ
ร่วมสนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์มาแชร์สัมผัสความอ่อนเยาว์อีกครั้งกับมาแชร์สนใจสมัครเป็นตัวแทนได้ที่ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง เก้า สี่ สอง หก หก สี่ ร่วมสร้างโรงพยาบาลวัดหัวถนนอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ เก้า หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ หอจดหมายเหตุโรงทานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชวัดบางเดื่อจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโทร ศูนย์ แปด หก สาม เก้า สอง เก้า เก้า ห้า หนึ่ง สถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ศิลปะวัฒนธรรมวัดหัวถนนอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ เก้า หก ศูนย์ ห้า ศูนย์
อิ่ม อร่อย และได้บุญ ต้องที่ร้านอาหารแพแม่น้ำวัดสมานรัตนาราม
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเสด็จสวรรคต สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอุทุมพร เสด็จเสวยราชสมบัติได้สามเดือนเศษ ก็ถวายสิริราชสมบัติแก่สมเด็จพระบรมราชาที่สาม และได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้นายศิลป์มหาดเล็ก รายงานเป็นข้าหลวงเชิญท้องตราพระราชสีห์ขึ้นไปชำระความหัวเมืองฝ่ายเหนือ ซึ่งนายศิลป์ได้ปฏิบัติราชการด้วยความวิริยะอุตสาหะ และมีความดีความชอบมาก จึงได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าให้เป็นหลวงยกกระบัดเมืองตาก ช่วยราชการอยู่กับพระยาตาก ครั้งเมื่อพระยาตากถึงแก่กรรมลง ก็ทรงโปรดเกล้าให้เลื่อนหลวงยกกระบัดศิลป์เป็นพระยาตากปกครองเมืองตากแทน ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปด พระยาตากสินได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าให้เข้ามาช่วยราชการสงครามเพื่อป้องกันพม่าในกรุงศรีอยุธยา พระยาตากสินมีฝีมือการรบป้องกันพระนครอย่างเข้มแข็ง มีความดีความชอบมาก จึงได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าให้เลื่อนตำแหน่งขึ้นเป็น พระยาวชิรปราการสิน สำเร็จราชการเมืองกำแพงเพชรแทนเจ้าเมืองเดิมที่ถึงแก่กรรม ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ด พม่ายกกองทัพมาตีหัวเมืองปากใต้ของไทย โดยมีมังมหานรธาเป็นแม่ทัพ ปรากฏว่า พม่าตีเมืองทางใต้ได้อย่างง่ายดาย จึงตีเรื่อยตลอดหัวเมืองทางใต้จนถึงเมืองเพชรบุรี ทางกรุงศรีอยุธยาภายใต้การปกครองสมัยพระเจ้าเอกทัต ได้ส่งกองทัพไทย ซึ่งมีพระยาโกษาธิบดีกับพระยาตากไปรักษาเมืองเพชรบุรีไว้ จนตีพม่าแตกถอยไปทางด่านสิงขร ต่อมาพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปด พม่ายกกองทัพมาตีไทยอีกครั้ง พระยาตากได้มาช่วยรักษาพระนครไว้ได้ จึงได้บำเหน็จความดีความชอบในสงคราม จึงโปรดให้เลื่อนเป็นพระยาวชิรปราการเจ้าเมืองกำแพงเพชร แต่ยังไม่ทันได้ปกครองเมืองกำแพงเพชร ก็เกิดศึกกับพม่าครั้งสำคัญขึ้น จึงถูกเรียกตัวให้เข้ารับราชการในกรุงเพื่อป้องกันพระนคร
ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์มาแชร์สัมผัสความอ่อนเยาว์อีกครั้งกับมาแชร์สนใจสมัครเป็นตัวแทนได้ที่ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง เก้า สี่ สอง หก หก สี่ ร่วมสร้างโรงพยาบาลวัดหัวถนนอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ เก้า หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ หอจดหมายเหตุโรงทานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชวัดบางเดื่อจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโทร ศูนย์ แปด หก สาม เก้า สอง เก้า เก้า ห้า หนึ่ง สถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ศิลปะวัฒนธรรมวัดหัวถนนอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ เก้า หก ศูนย์ ห้า ศูนย์
โรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์
เจ้าตาก สองร้อยห้าสิบ ปี เส้นทางสู่สายอิสรภาพ